สวัสดีปีใหม่ปี 64 นะคะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงมุก สวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้า อาจารย์ฐิตารีเทวีโชคค่ะ
ค่ะก็คู่จิ้นนะคะมาแบบเดิมนะคะ
<laughs>
ความแม่นนี่ 100% เลยนะคะ ปีใหม่นี้เรามีอะไรมาแจกกับแฟนรายการดีไหมคะ
ดีค่ะ
เป็นจับคู่ปฏิทินนะคะ
ค่ะ
มีแผ่นดวงนะคะของอาจารย์บุญสุภาแล้วก็ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของปี 64 นะคะ เซตนี้นะคะเพียง 1,599 บาทนะคะ ให้แค่ 30 ท่านนะคะ เพียงแค่โทรมานะคะ เราบอกว่าเป็นแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ ที่หมายเลข 0948080999 ค่ะ หรือ แอด ID Line นะคะ 0634457878 ค่ะ ก็ในปฏิทินของเรานะคะ ก็จะมีปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ 12 นักษัตรนะคะ เป็นหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขแบบนี้นะคะ สามารถเข้าห้องฟรีด้วยนะคะ แฟนรายการที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักหรือโทรเข้ามาได้เลยค่ะค่ะ มาที่ชาวราศีเมถุนนะคะ
เมถุนค่ะ
เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ถึง
ค่ะ
12 กรกฎาคม
ได้ค่ะ
ค่ะ
ดูนะคะ
ก็จะเป็นการงานนะคะ การเงิน ความรักสุขภาพโชคลาภเช่นเคยค่ะ
ชาวราศีเมถุนนะคะ ในเรื่องของการงานนี้เนี่ย คุณต้องอาศัยผู้ช่วยอะค่ะ อาศัยทีมงานนะคะ ในการที่จะ ทำให้งานนั้นเนี่ย มันประสบความสำเร็จได้ แต่ในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ถึงแม้ถ้าคุณไม่มีทีมงาน แต่คุณทำงานส่วนตัวนะคะ คุณก็กำลังที่จะสร้างงานนั้นเนี่ยให้มันเกิดขึ้น ให้มันเหมือนมีการสร้างงาน ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าคุณทำงานในองค์กร คุณก็ต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมช่วยการงานนั้นมันถึงจะสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ได้ไพ่นี้เนี่ย The Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณ เดือนมกราคมนี้เนี่ยการเงินค่อนข้างย่ำแย่ นะคะก็ให้กำลังใจนะคะก็มันเป็นแค่ภาวะของเดือนมกราคมเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
คุณอาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่คุณ ไม่คาดคิด นะคะหรือในสิ่งที่ มันเกิดจากสิ่งที่คุณทำไว้ก่อน นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
อะไรที่คุณสร้างไว้อะมันอาจจะส่งผลให้คุณน่ะ พังได้หรือว่า
ค่ะ
เสียหายได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้
ค่ะ ขอโทษนะคะเดี๋ยวอยากจะรู้หน่อยอะค่ะว่าอย่าง The Tower อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการจุดจบแล้วเกิดขึ้นใหม่อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ค่ะ มันได้ค่ะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่า คุณมีเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วคุณ หมายถึงว่าเกิดขึ้นแล้วคุณจัดการอะไรต่างๆให้เรียบร้อยค่ะคุณก็อาจจะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีได้
อ๋อค่ะ
นะคะค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะก็ยังถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่นะคะก็ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณต้องวิตกกังวลนะคะแต่คุณก็ มุ่งอยู่กับเรื่องของงานมากกว่าความรัก นะคะ
ค่ะ
คุณมุ่งอยู่กับเรื่องของงานมากกว่าความรักส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะก็แข็งแรงดีค่ะก็ส่งผลให้คุณมีความเข้มแข็งนะคะก็ยังสามารถที่จะ หางานหาเงินได้เป็นอย่างดีนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะก็บอกว่า คุณก็ยังจะต้อง มีโชคลาภไหมมันก็บอกได้ว่ามีส่วนนะคะที่คุณจะได้โชคลาภมาแต่โชคลาภนั้นเนี่ยก็อาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม
ที่คุณ นับถือนะคะหรืออาจจะมาจากสิ่งที่คุณ จะทำในโอกาสต่อๆไป นะคะก็ได้ค่ะก็เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาเป็นสิ่งที่ได้มาจาก เบื้องบนก็ได้นะคะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวมิถุนกันนะคะ
ค่ะ
การงานเนี่ยจะต้อง มีการร่วมมือกันนะคะงานถึงจะประสบความสำเร็จนะคะหรือ
ค่ะ งานถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ
เราตัวคนเดียวเนี่ยอาจจะต้องทำงานเยอะหน่อยหรืองานจะมารุมเร้าเราในตอนนี้นะคะ
เยอะหน่อยค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยก็คือจะมีการ
ค่ะ
The Tower เนี่ยเป็นการตึกพังแต่จริงๆอะค่ะถ้าเรา คิดในแง่บวกนะคะ
มันก็จะ
เราอาจจะ
เริ่มต้นใหม่ได้
ใช่ค่ะอาจจะสะสางตรงนี้คืออาจจะเสียเงิน
ค่ะสะสางตรงนี้แล้วก็เสียไปแล้วก็ได้ใหม่มา
ทีเดียวแล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะในเรื่องของความรักเนี่ยซึ่งขึ้น3ไม้เท้าจะเป็นเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องคือตอนนี้ความรักเราเฉย
ค่ะ
แต่จะไปมุ่งเน้นในความรักเกี่ยวกับงานมากกว่านั่นเองนะคะ
อืม มุ่งในเรื่องของงานมากกว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสุขภาพเนี่ยจะเป็นสุขภาพแบบเด็กๆมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง
อืม
สามารถที่ทำอะไรได้ตามสบายเลยไม่ได้เจ็บป่วยอะไรหรือถ้าเรามีการเจ็บป่วยเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกยังเป็นเด็กอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็ ยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ
ค่ะยังแข็งแรงนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภเนี่ยจะมาในสิ่งที่เรา
ยังแข็งแรงอยู่
ไม่ได้คาดคิดไว้นะคะก็คือตรงนี้นะคะฝากปฏิทินไว้ด้วยนะคะ
ไม่ได้คาดคิดไว้ค่ะ <chuckles>
ค่ะก็อาจจะมีการฝันการอะไรจริงๆเนี่ยเป็นเลขได้เลยนะคะนี่
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะ 5 ไม้ดาบ3ไม้ดาบ 1 ถ้วยอันนี้ไปแปลเองนะคะ
เออได้เอามาบวก <laughs> ได้ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเสริมพืชมงคลนะคะให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นดอกเล็บมือนางนั่นเองนะคะแล้วก็สี
อ๋อ ดอกเล็บมือนาง
ที่เสริมมงคลก็คือสีเขียวอ่อนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปที่ราศีต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อสีเขียวอ่อน